เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เรามาอยู่ที่วัดมาบเอื้องนะคะ หมายถึงศูนย์ปฏิบัติธรรม
จะให้หนังสือเอาไว้อ่านสอนตัวเองหัดกัน
แล้วเดี๋ยวเราจะมาติดตามน้องสองคนนะคะ
อันนี้เป็นหนังสือคุณสมาธิเล่มที่หนึ่ง
ว่าการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็อันนี้เป็น
ช่วงเป็นช่วงวันอาสาฬหบูชาด้วยก่อนเข้าพรรษานะคะว่า
คุณวิเศษของการทำสมาธิ เพราะว่าหาไม่เลยเพราะว่า
หลังจากที่น้องเข้ามาปฏิบัติตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างนะคะ
เขาจะบอกว่าการทำสมาธิจะต้องได้อะไร จากการทำสมาธิ
เดี๋ยวติดตามชมน้องๆนะคะ
เป็นเด็กๆที่เขียนมาถึงหลวง
เดี๋ยวตอนนี้แม่ครูซึ่งเป็นเจ้าของทางศูนย์
จะได้
มาบเอื้องนะคะ
อันนั้นเป็นวิธีทำ
ได้ชี้แจงในการ
คุณวิเศษที่เราทำไปแล้วได้อะไรบ้าง
เข้ามาอยู่หรือปฏิบัติธรรม ที่นี่ว่ามีอะไรมั่งนะคะอันนี้คือแม่ครูนะคะ
อันนี้ก็คือ รูปหลวงพ่อ
แล้วก็
หลวงพ่อท่านเสียไปอายุร้อย
น้องสองคนค่ะหน้าตาดีมากค่ะ มาปฏิบัติธรรมเราขออนุโมทนาสาธุกับน้องด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะเห็นนะคะ แต่ก็หายากนะวัยรุ่นที่มาเรียนเข้าวัดเนี่ยเพราะหลวงพี่จิมบอกว่าวัย
ท่านแม่ครู งดงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ท่านแม่ครูก็เป็นครู สอนสมาธิเหมือนกันนะคะ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อวิริยังนะคะ เป็นเด็กสาววัยรุ่นที่มีความตั้งใจในการใฝ่รู้ในการ สนใจทางด้านพุทธศาสนามากค่ะ น่าติดตามมากๆเลยนะคะ
ทุติยัมปิ มยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะอัฏฐศีลา มยังภันเต
ตอนนี้น้องเขากำลังรับศีลแปดกันอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ รับศีลแปดนะคะอนุโมทนาสาธุกับน้องค่ะ
อัปปมัตตริยาเวระ สมาธิยามิ นะ มา ทำไมเขาถึงให้
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมารอสวดมนต์กันนะคะ ประมาณสองทุ่มนะคะ ก็จะพร้อมกันที่เจดีย์ด้านบนของศูนย์กสิกรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องนะคะ
เป็นหลัก ถ้าถ้าไม่มีตรงนี้นะ
ตอนนี้แม่ชีมาฉันตอนเช้านะคะ แล้วก็ไปพักผ่อน ตอนนี้แม่เขาขึ้นมารับ การทำบุญจากญาติโยม
มาวิหันสันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด สัพเพสัตตา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังคาริ กัลยาณังวาปาปะกังวาดีหรือชั่ว ข้า กรรมนั้น
เพื่อนเอง
ใช่แต่หมายถึงว่า
แต่ว่าไม่ได้เป็นโคกหนองนาแต่ก็มีเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ค่ะ ก็คือบรรยากาศก่อนการสวดมนต์นะคะ พระอาจารย์ท่านเตรียมไฟ หลวงพ่อเตรียม พาลูกศิษย์สวดมนต์นะคะ
สัสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ สังฆังสรณัง ราชาเอโหตุ ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ สัพพพุทธานัง โนตุ
เดี๋ยววันนี้เราจะตามแม่ขาวไปบิณฑบาตตามหลวงพ่อนะคะ
เอสนิจังธรรมาวา อืมคุณยายแข็งแรงแข็งแรง นักศึกษามาทำด้วยแม่ คนกรุงเทพ คนขอนแก่น วันโนสุขัง ที่นี่ประจำ
น้องๆรู้สึกน่าจะเจ็บขานะคะตอนนี้
พวกไปเสื้อใจ จะได้ไป เรียนอเมริกาฝึกภาษาเด้อ ภาษาอังกฤษ
ภาษาลาว
อืม มียากินนะยาแคปซูลนะ สีริสนิจังวุธาปจายตันติอายุวันโนสุขัง
เมื่อวานนี้ลืม
คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อฝากยากับพี่น้อยมาให้เนาะคุณยายเนาะจ้ะเดี๋ยวให้คุณ
นี่ยาเป็นสี ถ่ายไว้
หายหลวงตาทั้งสองเดือนนั่นแหละ
ยายหายไวๆ จ้า
ได้อีกสองบาท
คุณยายคุณยายภาวนาเยอะๆก็ได้ จ้ะ จะได้หายเนาะ
มันเป็นอย่างเงี้ยเป็น
จ้ะ
ด้านโน้นมีน้ำปะ
ก้อนใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มันแตกแล้วก็บีบมันน้องออกมา
ไป
อ๋อจ้ะ
เยอะ นี่มันก็ยังมีน้ำใสๆไหล
อืมคุณยายเนาะคุณยายไปหาหมอด้วยบ่อยใช่ไหม
ไม่ไปหมอ
อ๋อ ใช่
ตาตอนนั้นหลวงพ่อเขาก็ยาหยอดตามาให้อะแต่แล้วดีแล้ว
อืมจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงหลวงพ่อก็เอาให้เอายามาให้เนาะหลวงพ่อเนาะ
แล้วถามเขา
โอ้ตั้งแต่เด็กๆตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว อุ๊บเป็นโควิดหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เป็นนะ <laughs> ไม่แน่
อ้าว
ใส่บาตรลูกชื่ออะไรครับฟลุก
ได้
โฟครับ
โฟกโอ้โฟก โฟกใส่บาตรลูก
เออสองที่แล้วพี่มุกตักมา
สองที โอ
เออตักนี่แล้วบอกเออให้พี่มุกตักมา
้โฟกเก่งเลย โอ้ยอายุเท่าไหร่แล้ว ได้ไหม
อืม
ต้องปิดนะต่อเลยจ้า โอเค สาธุ วาสุขัง พาลัง สีริสนิจ
ปล่อยวาง
ปล่อยวาง มากับใครครับ
มากับน้องสาวค่ะ
น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะลูก
ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อฝ้ายฝ้ายเป็นคนขอนแก่นเลยครับ
แมนจ้า
เออเป็นยังไงเป็นยังไงมา ปฏิบัติธรรมอยู่
ดีจ้ะ จิตใจสงบ ได้ความรู้หลายอย่างเกี่ยวกับเศรษฐกิจนำ แล้วก็ธรรมะนำ
อืม อืมได้เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจกับจิตใจว่าติ
แม่นจ้ะ
พัฒนาไปพร้อมกันความหมายของชีวิตแม่นบ่เออที่สำคัญคือหลวงพ่อแล้วก็แม่ครูศิริลักษณ์สัญญกำธรเพิ่นสอนหยังแหน่ล่ะลูกหลาน
อ่า ก็แม่ครูจะสอนเรื่องอ่าการทำสมาธิค่ะ แล้วก็การเดินจงกรม
อืม
การใช้ชีวิตให้มีสติค่ะ สติปัญญา
อืม อืมอืมมาที่มาเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงก็ได้เรียนรู้ทั้งด้านเศรษฐกิจกับจิตใจเนาะเออคิดว่าอยากเชิญชวนอ่าผู้ที่ยังไม่มาว่ายังไงลูกที่พักเป็นยังไง
ที่สงบเรียบร้อยถ้าใครแบบชอบแบบว่า
อืมที่นี่คนน้อย
น้อยสงบด้วย
<laughs> แล้วเจ้าว่าจังใดลูกหลาอยากสิบอกพี่น้องเฮาว่าจังใด
ก็ให้มาเลยจ้า ได้ความรู้หลายอย่าง บ่ได้แต่ธรรมะอย่างเดียว ได้ทางเศรษฐกิจนำที่พักก็ดี
อื ม
สงบ การดูแลดีจ้ะ คันมักแบบธรรมชาติแบบตั้งใจมาเลยก็อยู่นี่เลยจ้ะ
อืม They are both of them. โอเคขอบใจมากลูกขออนุโมทนาด้วยนะลูกนะขอเจริญพร
สุดท้ายแล้วนะคะน้องกำลังลาสิกขาท่านพระอาจารย์จิมอยู่นะคะ
ดูแลเด็ก
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ขอขมา
ต่อคุณพระพุทธ
ต่อคุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
หากข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก็ดี
ด้วย
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อตัวของข้าพเจ้าเลย
ต่อตัวของข้าพเจ้าเลย
พร้อมกันนี้
พร้อมกันนี้
สาธุ
ศีลห้า
เพราะข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เป็นฆราวาส
เป็นฆราวาส
มีกิจมาก
มีกิจมาก
มี
จึงต้องขอลาสิกขา
เพื่อไปทำกิจทางโลก
เพื่อไปทำกิจทางโลกยะสห
และ ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญ
สี
ตติยัมปิ
มยังพันเต
ภิกษุรักขณาทายะ
ติสรเนนะสห สมาธิยามิอะ สองข้อที่ห้า
สุ รา
สำคัญมากรักษาให้ได้ครับสุราเมรยมัชฌปมา
บ้านเดินทางไป อย่างปลอดภัยนะคะ